สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Saifuddin Channel วันนี้เราพามาร้านสีนะครับ เราต้องการสีไปทำอะไรครับ วันนี้ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวนะ เราเราเรามีสีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสียังไม่ครบนะครับ ยังไม่พอนะครับ เราก็มาหาเพิ่มเติม
Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon.
เอาได้แล้วสี กี่ป๋องกี่ป๋อง สีป๋องเหรอ นี่ครับ โอ้ ได้แล้วสีกระป๋อง นี่ครับ หนึ่งพันแปดสิบบาทครับ สีเราก็ได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาขนอุปกรณ์นะครับ ขึ้นรถกันเลยนะครับ อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดูครับ โอ้โห เป็นกระดานแผ่นใหญ่ ๆ เลยนะครับ เอาละครับเริ่มเห็นแล้วนะครับเนาะว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับ อ่าระหว่างนี้ยังไม่เฉลยนะครับ ให้ดูไปก่อนนะครับ ดูบรรยากาศกันก่อน เราขนของขึ้นรถเลยนะครับ
Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure all I
มีทั้งไม้ มีทั้งเหล็กนะครับ อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่คันเดียวนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ย เรามีอุปกรณ์ทั้งหมดสามคันรถกระบะเลยนะครับ อีกสองคันก็ไปขึ้นอยู่ที่จุดอื่นนะครับ อ่า เราก็มาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันนะครับ โอ้ ของเยอะมาก เยอะมากเลยนะครับ ดูครับ
You don't have to tell me twice.
เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว เต็มคันรถแล้วนะครับ ได้เวลาจัดฉากครับ นี่เต็มคันรถแล้วนะครับ อุปกรณ์จัดฉากงานแต่งงานนะครับ ที่โรงแรมนะครับ วันนี้เราจัดที่โรงแรมนะครับ เอาละครับ ได้เวลาเดินทางแล้วครับ ไปจัดฉากนะครับ งานแต่งงานนะครับ ในวันนี้นะครับ
Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure all
ถึงแล้วนะครับ โรงแรมที่เราจะจัดฉากงานแต่งงานนะครับ ในวันนี้นะครับ งานแต่งงานก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เราก็มาจัดฉากกันก่อนเลยนะครับ เตรียมงานแต่เนิ่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เตรียมแต่เนิ่นๆเนี่ย เดี๋ยวกลัวกลัวว่าไม่ทันนะครับเนาะ เอาโอเคนะครับ นี่เป็นคลิปออเดิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับนะ ตลอดการจัดงานแต่งในคราวนี้นะครับ ที่โรงแรมนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
Cupid made a shot straight into my heart. Oh.